สวัสดีครับพี่น้องประชาชน ชาวเทศบาลนครสงขลาทุกๆท่าน กระผมนายสมศักดิ์ตันติเสรณีนายกเทศมนตรีนครสงขลา จากนโยบายคนบ่อยางเราดูแลนำมาสู่การดำเนินงานพัฒนาในเชิงรุก ทุกๆด้าน ประการสำคัญเทศบาลนครสงขลายังได้ใส่ใจกับรายละเอียดที่เป็นปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชน ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ จนปัจจุบันคำว่า นครสงขลาเมืองแห่งการท่องเที่ยวและเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน กลายเป็นจุดมุ่งหมายที่ไม่ไกลเกินเอื้อม ประชาชนสามารถสัมผัสได้ผ่านโครงการมากมายที่เป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และโครงสร้างพื้นฐาน มีการผลักดันให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องภายใต้แนวคิดไม่หยุดคิดดี อันหมายถึงความตั้งใจของผมและคณะผู้บริหาร ที่ไม่มีวันหยุดพัฒนาความเจริญเพื่อความสุขของชาวบ่อยาง กระผมต้องขอขอบพระคุณ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลาที่ได้ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ และต้องขอขอบพระคุณ ประชาชนทุกคนที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา ท้ายที่สุดนี้เนื่องในโอกาส วาระดิถีขึ้นปีใหม่ กระผม ในนามของเทศบาลนครสงขลาขออวยพร ขออ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาที่เคารพรักทุกท่าน กระผมนายไพโรจน์ สุวรรณจินดา รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา ขอถือโอกาสในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2559 นี้ ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านให้ความเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีขอให้สำเร็จผลทุกประการ ขอพี่น้องทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัย ขอมีความมั่งมีสีสุข มีความเจริญมั่งคั่งสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมชายจันทรประทินรองนายกเทศมนตรีนครสงขลา ครับก็เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปีพ.ศ. 2559 ที่กำลังจะมาถึง ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลาทุกคนนะครับที่ได้ร่วมทำกิจกรรมกับเทศบาลนครสงขลาและขอขอบคุณที่ทุกท่านให้การสนับสนุนการทำงานของทีมงานของเทศบาลนครสงขลาและในปีพ.ศ. 2559 นี้ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีกำลังกายกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็ให้คิดหวังสิ่งใดให้สมหวังทุกประการ ให้สุขสดชื่นตลอดปีพ.ศ. 2559 และตลอดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กับผมนายอนุสรณ์ โคชสัตยา รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา ขออวยพรในวาระโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปี 2559 ขอให้พรอันประเสริฐในโลกนี้ ส่งผลดีให้แก่ท่าน ในวันหน้า คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดจงได้มา สมปรารถนาดั่งใจหวัง ยั่งยืนนาน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยให้ท่าน จงสุขสันต์สุขเกษมเปรมปรีทุกคืนวัน หฤหันปรีดากันทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรัตน์ตันติเสรณีรองนายกเทศมนตรีนครสงขลา ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ดิฉันขออวยพร ให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง แข็งแรงทั้งทางร่างกาย มีจิตใจที่เข้มแข็งที่จะทำความดี เพื่อสังคมและเพื่อ ประเทศชาตินะคะ ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2559 ดิฉันขออัญเชิญอำนาจพระคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพ บูชาจงอำนวย อวยพรให้ทุกท่าน มีความสุข มีความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกท่านอายุวรรณะสุขะพละขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกัลยาบุญญามณี ปลัดเทศบาลนครสงขลา ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2559 ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้คณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาลตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวสงขลาทุกท่าน ปราศจากทุกข์และโรคภัย เจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญ กิจการงานเจริญเติบโตก้าวหน้า คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาดังใจหวังและประสบความสุข ความเจริญตลอดไปค่ะ
กับผมนายนิทัศน์วรกุล รองปลัดเทศบาลนครสงขลา ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยให้ทุกท่านนั้นสุขสม จงประสบพบแต่สิ่งมิ่งมงคล ให้ทุกคนจงสุขีและมีชัย สวัสดีปีใหม่ครับ